สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ MCJC TV นะฮะ
สวัสดีครับคุณดีไม่เอาเรียนแบบคนอื่นไม่เอาสวัสดี สวัสดี
สวัสดี
ฮัลโหล
อันนี้ map ชื่อว่า
ป่ากั้ว ป่ากั้วมันเป็นฟรีสไตล์เป็นสไตล์นักวิ่งชนิดหนึ่ง
อันนี้มันเขียนอะไรครับ
Play on Peaceful
It's simple but fun press a button no breaking ห้ามทุบบล็อก
ห้ามทุบบล็อก
เปิดหีบเอาแอปเปิล
ไม่มี
กูได้แต่ gravel ลบ
gravel เปิดหีบได้แอปเปิลมาสองลูก
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอ
มันไม่ได้
มะละกอ
ลุยกันเถอะ
กล้วยกล้วย
อะไรอ่ะเอา
ส้ม
ตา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 
แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มไปก่อนเลยเต็ม
เฮ้ย
มันก็ล่วง
เขาบอกว่า jump in โดดลงไป
อุ้ย
เออ
ลึกเหรอลึก เรา
แรกแล้วก็ตาย
เราไปสำรวจด่านเรียบร้อยเขาบอกให้ jump in
คุณครับแค่ด่านแรกก็ตายกันแล้วนะ
ไม่ตายโว้ย
แรง ไหนไม่ตายเขายังไม่โดดเลยลงไปลงไป อ้าวแหลกเซอร์ คอมแหลกนะฮะช่างมัน
มันใช้ความ
ให้ขุดเราก็ขุด
โอเค
เขาบอกให้ขุดเราก็
ล่างแล้ว
มีเตียง
อะไรครับ
เขาให้ขุดเราก็
ใครเล่นไมค์ ใครเล่นไมค์ครับ
เขาให้ขุดเราก็ขุด
พี่เจแปนอย่าตีกันเด็ดขาด
ก็นอน
อะไรนะ
อย่าตีเต็มเด็ดขาดตอนนี้เราเหลือเรื่องต่ำมาก
เรื่องของเต็ม
ก็อย่าตีเต็ม
ของเต็ม
ตาย
ฮัลโหลเจแปน มีอะไรกินบ้างอะ
มีแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
no เปิดหีบไม่ได้
แหลก
แหลก
เหมือนกันอ่ะ
I need someone ยงใหญ่
ต่อบล็อกอีกแล้วนะฮะ
ไหน
โกงอ่ะ
ใคร อุ้ยล่วง
แต่ถ้าความรวดเร็วจะทีพีไปหากันนะครับ
อย่า
ทีพี โอ้ยล่วง
อะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะ I know someone ยงยา
นอนไม่ได้
And I
พี่เห็นตัวเต็มไหม
เห็นตัวเต็มตาย
ตายเพราะลาวา น่าเนี่ยตายเพราะลาวา
โอ้ยล่วง
คอมเป็นตัวเป็นยังอยู่ดีมีสุขอยู่
เราไปรับเต็มดีไหม
โอ้ยโอ้ใครต่อยใครต่อยใครต่อย
อ๋อเต็มเขาเหยียบบันไดลิงอยู่เต็มเขาเลยตาย
เหลือเลือดหนึ่งห้ามใครต่อยกันเลยค่ะ
เอ้ยเอากับเรื่อง
พี่มันแหลกเยอะเกินไปไหมขอเพิ่มความเร็วขอทีพี
ล่วง no
แล้วขอทีพีไปหา
ตกมาเกือบเดท อย่า
อย่า
ทำแบบนั้น ก็ตายเพราะลาวาตรงนั้นแหละ หาทางมาให้ได้
ไม่ไม่
no
อ่านยังไงล่ะคอมมันแหลกเนี่ย
เราเป็นนักแอนโตน
ใครผ่านได้คนหนึ่งก็ TP ไปหาคนนั้นแหละ <laughs>
เขียน แล้วบอกห้ามทีพี
เพื่อไปในการต่อไป เอ้ยล่วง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 เออ
เออ อย่างนี้ได้ว่าทีพีไปได้ดิ
อย่าพึ่งเด
บอกห้ามไป
รีบเหรอ
What the
รีบครับ
หน้าเงี้ยล่วงอีกแล้ว
เต็มรีบพี่เต็มรีบ
วัดเด
ไม่ล่วง
งั้นก็ TP มาช่วยกระโดดขึ้นไปข้างบน
แล้วขอทีพี พี่จะทีพีไปหาพี่ต้นนะ
เฮ้ยล่วง
ก็มาดิ
แมวแปลก
คิดว่ามาแล้วไม่ล่วงก็มา <laughs> นั่นไง
ซัม
เอื้อ
เต็มมาก
นั่นไงลงมากันเต็มเลย
ล่วงกันหมดเลย
ก็บอกว่า
มาช่วยกันผ่านตรงนี้หน่อยเร็ว
ไปเลย
ได้ตอนนั้นพี่เห็นตัวเต็มใช่ไหม
มาตุเลย
เห็น
โอเค ตัวเต็มเดิน
กระดึงกระดึง เฮ้ยอ่ะเฮ้ยเช็คเอ้ย
เต็มแหลกไง
checkpoint อ้ว
เออเต็มต้องไปที่หนึ่ง
ลองโอโชโห
วันนี้จะผ่านไหมเอ่ย
เต็มเครื่องแรงอะเครื่องแรง
ไปไปโดดไปโดดไป เอ้ยล่วง
เราสับแสงนะครับ
เอื้อใส่แบรนด์ครับมีแบรนด์ครับมีแบรนด์นะ
นั่นไงล่วงแล้ว ไปเลยเต็มเต็มโดดไป
โอ้ยเขากาวเขาเอาทรายให้มาเราต้องทำอย่างนี้ดิ
ว่าเดี๋ยว นั่นไง อยากขุดฐานมากเลยอะ แต่เขาบอกห้ามขุด
โอเคเต็มขึ้นมา
นั่นไงขึ้นไปแล้วก็ล่วง
เต็มแป๊บแล้วพี่แป๊บนึง
โอเค checkpoint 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 นอน
อะไรเช็คคงเช็ค
checkpoint ตรงนี้
โอเคครับกลับมาแล้ว
ตรงนี้ทีไร lag ทุกทีเลย
นี่
นี่เหมือนไม่ได้อัดเป็นรายการเหมือนเล่นกันอยู่เลย
เอื้อ
แอนดรอย
เฮือ เฮือ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เฮืออยู่
อัดรายการเลย
ไกล
ด้านบน
อะ
ไกลไกล
เหมือนเล่นกัน
เอื้อ
ดึงดึง
เล่นอะไรกันเนี่ย
โดดถึง
เล่นล่วง
จะโดดถึง เฮ้ย no
ดังแกรกเลย
no แข่งกันล่วงหรือเปล่าเนี่ย
ใครล่วงอะไรทำ damage ได้สูงสุดคน
ล่วงแล้วไปได้สูงสุด ตอนนี้
เดี๋ยวปลดโอพีนะ เฮ้ยขอบใจเต็มหมูพุง
ปล่อยเด้
เอ้ยเสียงใครอะแว้น
มันแรง
นี่โหด วิ่งไม่หยุดเลย
นั่น
โอโชเลย
ขึ้นไม่ได้
You spin me right round
You spend me like loud you be like loud
ไม่ อะไรอยู่เป็นไรแล้ว
<laughs> ลองมั่ว
เอ้ยเอ้ย
นั่นไงรวยแล้ว
แปลกโอ้จะเท่ซะหน่อยอะ เสีย
โชว์เท่
เสียค่าคลิปในคลิปหนึ่งเป็นล้านโอ้ใช้คลิปฮอลลีวูดอะ
เออพี่ครับเป็นถึงแล้วนะครับ
ไหน ไหนวะ
ได้แค่นั้นแหละ
นี่เอาไปเลยทำไมเราจะ save checkpoint
อยู่ไหนวะ
อยู่นี่อ่ะ
อยู่ตรง checkpoint อะ
โอ้ checkpoint พี่เช็คไปตั้งนานแล้ว
เออ
เขาเช็คกันหมดแล้วแหละ
มันยังไม่เช็คอยู่คนเดียวแต่ขอทำเช็คนะ
ถ้าไม่ทำเสร็จจะนอนไงแล้ว
ไม่ต้องเลยไม่ต้อง เลยละ
เดี๋ยว
ไดลิง
เฮ้ยยะไกลแล้วไกลแล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ตก นั่นไงว่าแล้ว
นั่นไง
พูดทำไมอ่ะพูดทำไมอ่ะเต็มก็ด้วย
แต่ไม่ได้พูด
เออ เออ ถึงแล้วใจเย็นโดดเออ
ดึงดึงเอ้ยจะเท่ซะหน่อย
จะผ่านไหมเนี่ย เปลืองคลิปไหมเนี่ย
อี
เอองั้นเราขอตัดไปรอผ่านกันแล้วนะครับ เอาไหม
ไม่ปรับ ขี้เกียจเอาหน้าอาเบะมาใส่
ไม่ตัดด้วย <laughs>
เปลี่ยนหน้าดิรอบนี้เอาเป็นหน้าเออ
โอ้ย
อาเบะ
เปลี่ยนหน้า
อาเต็มอาเต็ม
นี่เอาหน้าหมาของพี่เนวมอง
หน้าเต็ม
อาเต็มเอาอาเต็ม
เอาหน้าหมาของพี่ต้นดิ
อาเต็มเท่กว่า
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เต็มเบะก็ได้อาเต็มไม่เอา
มันนั่งทำหน้าแบ๊วอยู่เนี่ย
เต็มเบะ
งั้นเอาเต็มเต็มเต็มต้นแปลนเด็ก
เต็มเบะค่ะเคเค อ้าเลย
เปลืองทรัพยากร <laughs> เออ
ไอ้ยัมบ้า
นั่นไงร่วงแล้ว
ขอตัดต่อคลิปตอนขึ้นถึงก่อนนะครับ ถ้าถึงแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูต่อ
แหลก
กลับมาเจอกันต่อนะครับผมตอนนี้จะผ่านแล้ว
เทส
โอ้
เทส ฮัลโหลกูล็อกมาทำไมกูล็อก
ปวดเยี่ยว
มีป้ายอ่านนะฮะมี
มันยากนิดนะ
ไม่สน
โอ้ยอย่าเพิ่
เอ้ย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 
งตัดคลิป
อ้าว
The you fishing thank you paying อะไรวะจบโคตรเร็วเลย
แป๊บนึง
เห็นไหมบอกแล้วให้อ่านป้ายไม่ยอมอ่าน
ฮะ จบแล้วเหรอ
you fishing อ่านผิดปะวะ
Thanks for playing
Thank for playing post you
อีแอปเปิลแล้ว ด่านเฮงซวยเลยวะเนี่ยให้เล่นแค่นี้
อ๋อ
อะไรวะ
you are back
จะฆ่าตัวตายแล้วมันไส้
ไม่ทราบว่ามันมีแค่นี้เหรอ ใครสร้างวะ
แม่ง
Hit the ground too hard
จะไป Hit the Ground
บายบายโลกนี้
Hit the Ground นี้ก็จะปิดรายการ
พี่ รู้แล้วเมื่อกี้ด้านล่างมันเป็นห้องอ่ะ
ก็ใช่เป็นห้องแต่ลงไปยังไงก็ตาย
ใครกระโดดลงไปแล้วรอด
Hit the Ground แล้วเนอะ
ก็เกมหมด
มันแย่มากแบบนี้
จบรายการเพียงเท่านี้
เป็นแค่นี้
สวัสดีครับ เจอกันต่อรายการต่อไปเราจะซีดาเชีย
อ่า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ